มเลยนะครับ เนื่องจากสทศ ปีนี้นะครับได้ประกาศว่าจะไม่มีการสอบโอเน็ต ที่เปลี่ยนแปลงก็คือในระดับชั้นม หก นะครับ ปีที่แล้วไม่มีการสอบม สาม ปีนี้ไม่มีการสอบทั้งม สาม และม หก แล้วก็หนังสือสพมเข้าโรงเรียน จริงๆกำหนดการนะครับที่สทศออกนะครับ ก็คือจะให้โรงเรียนส่งข้อมูลให้สทศโดยป้อนข้อมูลลงไปในระบบ ภายในวันที่หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนะครับ แต่เนื่องจากสพมเพิ่งส่งหนังสือมาโรงเรียนเมื่อวันเมื่อวานเมื่อวันซืนนี้นะครับ โรงเรียนก็ได้รับแล้วก็ได้คุยกันกับคุณครูจันประภะได้คุยคุยคุยกับคุณครูสกุลยานะครับ หนังสือก็ออกจากโรงเรียนไปเมื่อวานนี้ก็คุยกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ รายงานข้อมูลสำนักงานเขตได้ทันนะครับ ปัญหาเกิดจาก เขตส่งหนังสือมาที่เราหนังสือออกจากเขตวันที่ยี่สิบนะครับ มันเลยทำให้เราต้องรีบทำงานนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าระหว่างสทศกับเขตเขาประสานกันอย่างไรทำให้หนังสือมาโรงเรียนเราช้า เมื่อหนังสือมาโรงเรียนเราช้าก็เลยทำให้เรามีเวลาทำงานเพียงแค่ไม่ถึงสิบวันนะครับ ซึ่งก็ได้ปรึกษากันแล้วว่า ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือจะอธิบายคุณครูที่ปรึกษานะครับ ให้คุณครูที่ปรึกษาอธิบายเด็ก กรณีมสามเนี่ยไม่กังวลนะครับ เพราะปีที่แล้วเราก็ทำอย่างนี้ ถ้าเป็นครูที่ปรึกษาเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นครูที่ปรึกษาใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นผมขอพูดก่อนนะครับว่าวัตถุประสงค์การสอบโอเน็ตคืออะไรนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเพื่อตรวจสอบคุณภาพของนักเรียนที่จบการศึกษาในแต่ละระดับชั้นนะครับปสาม ปหก มสาม มหก ว่ามีคุณภาพตามพรบการศึกษาที่เขากำหนดไว้หรือเปล่า ซึ่งพรบกำหนดไว้จะต้องมีการวัดผลประเมินผลในระดับช่วงชั้น นี่คือเหตุผลแรกที่มีการจัดการสอบโอเน็ตโดยสทศนะครับ เพราะว่าพรบการศึกษากำหนดไว้ก็เลยต้องจัดตามพรบนะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือเป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนแต่ละระดับนะครับ เขาตั้งเป้าว่าต้องการยกระดับหลังจากวัดเสร็จแล้ว โรงเรียนใดไม่ได้คุณภาพตามที่กำหนดก็ต้องทำโครงการยกระดับเพื่อให้ผ่านมาตรฐานตามตัวชี้วัดของหลักสูตรที่สพทกำหนดนะครับ ประเด็นที่สามนะครับ วัตถุประสงค์ข้อสามก็คือ ต้อง ต้องต้องการให้นักเรียน จบหลักสูตรแต่ละหลักสูตรเพื่อมาตัดสินผลการเรียน ซึ่งวัตถุประสงค์ข้อที่สามเนี่ยมันมาเพิ่มเติมที่หลังนะครับ จุดประสงค์หลักคือข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับ พอพอมีการสอบวัดไปไม่มีการตัดสินผลการเรียนในการจบ ก็มีเสียงสะท้อนกลับมา เขาก็เลยเพิ่มจุดประสงค์นี้อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อดีของการสอบโอเน็ตดียังไงนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือเป็นการประเมินคุณภาพนักเรียนตามวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ประเมินคุณภาพนักเรียนว่าเป็นอย่างไร ประเมินคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครูว่าบรรลุวัตถุประสงค์หรือไม่ ประเมินคุณภาพของโรงเรียนว่าโรงเรียนจัดคุณภาพ ตามคุณภาพที่สพทต้องการหรือเปล่า จัดได้ตามคุณภาพนั้นไหมนะครับ หลังจาก ข้อที่สามของวัตถุประสงค์มันก็ส่งผลให้ ต้องนำคะแนนโอเน็ตมาใช้ เขาก็เลยมีการจัดเพิ่มเติมคือให้เป็นองค์ประกอบในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยสำหรับนักเรียนม หก นะครับ และตอนหลังก็ต้องเป็นองค์ประกอบในการสอบเข้าม สี่ ม หนึ่ง ซึ่งข้อนี้ก็เป็นข้อที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ข้อเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่คือข้อดีของการสอบโอเน็ตนะครับ ต่อมาข้อข้อเสียนะครับ ข้อเสียนี่ค่อนข้างถูกโจมตีเยอะพอสมควรนะครับ สทศนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ สพฐหรือสพมนำผลของการสอบโอเน็ตไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับ เพราะว่าสพมก็ไปใช้เป็นเกณฑ์ในการย้ายครู เป็นเกณฑ์ในการย้ายผู้บริหารสถานศึกษา เป็นเกณฑ์ในการเสนอความดีความชอบของคุณครู เป็นเกณฑ์ในการทำผลงานของคุณครูนะครับ ซึ่งเขาก็มองว่ามันเป็นการผิดวัตถุประสงค์ เพราะวัตถุประสงค์ไม่ได้ต้องการให้คุณเอามาทำเป็นเกณฑ์อย่างนี้ ก็มีเสียงโจมตีออกมานะครับ ก็เลยมีการปรับนะครับ จนกระทั่งเป็นปัจจุบันเนี่ยนะครับ นี่คือการปรับ หลังจากมีข้อดีข้อเสียก็ค่อยปรับไปเรื่อยๆ ข้อที่สองนะครับ หลังจากมีการสอบแล้วนักเรียนเครียดนะครับ นักเรียนต้องกังวลในการสอบ ซึ่งทุกโรงเรียนก็เน้นในการติวนักเรียนนะครับ ในการกวดวิชานักเรียน หลังจากนักเรียนเครียด เพราะว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนก็ต้องการให้คะแนนโอเน็ตดีขึ้น ก็เกิดมหกรรมการติวทั่วประเทศนะครับ ติวเตอร์ก็มีรายได้จากการไปติวโอเน็ตโรงเรียนเดินสายติวโอเน็ตทั่วประเทศนะครับ นอกจากนั้นผู้ปกครองก็ต้องส่งนักเรียนไปกวดวิชาเพิ่มนะครับ ก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม นี่คือข้อที่มองว่าเป็นข้อเสียที่ถูกโจมตีนะครับ พอหลังจากมีการจัดไปตั้งแต่ปี สี่แปด สี่เก้า เป็นต้นมานะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ได้ข้อสรุป มัน มัน มันใช้คำว่าเกิดองค์เกิดเป็นข้อสรุปออกมานะครับ เป็นองค์ องค์สรุปนะครับว่ายกเลิกการสอบเถอะนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็เป็นการยกเลิกการสอบมปปสาม ปหก มสาม ครั้งแรกนะครับ แล้วปีนี้ทางทปอ.ก็ได้ประกาศนะครับว่าจะไม่ใช้คะแนนสอบโอเน็ตเป็นองค์ประกอบในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ มันก็เลยส่งผลให้การสอบโอเน็ตของมหก ปีนี้จะต้องมีการปรับเหมือนกับมสามนะครับ แต่ถามว่าคนที่อยากสอบสอบได้ไหมสอบได้เหมือนเดิมนะครับ คนที่ไม่อยากสอบก็ไม่สอบได้นะครับ ถามว่าโรงเรียนอยากสอบ โรงเรียนอยากให้สอบไหมนะครับ ถามว่าถ้าเกิดนักเรียนทุกคนสอบมันก็เป็นการวัดคุณภาพของโรงเรียนเหมือนกันนะครับ แต่ถ้านักเรียนไม่เต็มใจที่จะสอบ นักเรียนก็ไม่สอบได้ เราไม่สามารถไปบังคับนักเรียนสอบนะครับ เหมือนกับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้านักเรียนไม่เต็มใจที่จะฉีดผู้ปกครองไม่อนุญาตให้ฉีด เราก็ไม่บังคับให้เด็กฉีดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ การสอบอันนี้คือ ถ้านักเรียนอยากสอบก็สอบ ถ้านักเรียนไม่เต็มใจจะสอบ ก็ไม่บังคับให้สอบนะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ในการที่เรามาคุยกันวันนี้ คุณครูก็จะต้องไปชี้แจงนักเรียนใน ที่ปรึกษาของท่านในคาบโฮมรูมนะครับแล้วก็ติดตามนะครับว่านักเรียนจะสอบหรือไม่สอบนะครับก็ไปอธิบายข้อดีข้อเสียให้ให้นักเรียนฟังนะครับว่านักเรียนจะสอบหรือไม่สอบนะครับถ้านักเรียนสอบอย่างน้อยนักเรียนก็ได้วัดผลตนเองว่าเป็นอย่างไรยิ่งสอบโดยไม่มีผลต่อการสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่มีผลต่อการสอบเข้าม สี่ อาจจะทำให้นักเรียนเต็มใจในการสอบนะครับทำให้นักเรียนไม่กังวลในการสอบเพราะว่าสอบแล้วผลจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องแคร์นะครับก็เลยทำให้นักเรียน อาจจะมีความกระตือรือร้นในการสอบมากขึ้นเหมือนปีที่ผ่านมานะครับม สาม ของเรานะครับ คะแนนโอเน็ต นักเรียนสอบกลุ่มหนึ่งนะครับ ผมจำตัวเลข ไม่ไม่ไม่แน่นะคือจำตัวเลขไม่ได้ประมาณร้อยกว่าคนนะครับประมาณร้อย ร้อยหกสิบคน นะครับประมาณนี้ทำให้คะแนนโอเน็ตของเราออกมาก็ดีนะครับ คะแนนเฉลี่ยเราสูงกว่าระดับประเทศซึ่งม สาม เราไม่เคยสูงกว่าระดับประเทศเลยนะครับปีที่แล้วพอเราไม่บังคับนักเรียนสอบเราก็สูงกว่าระดับประเทศแล้วก็พอเป็นผลสอบย่อยห้าวิชาก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทั้งห้าวิชาด้วยซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับโดยทั่วไปนักเรียนเก่งก็อยากสอบนักเรียนอ่อนก็ไม่อยากสอบก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับก็เรียนคุณครูที่ปรึกษาทุกท่านว่าเราก็อธิบายนักเรียนอย่างนี้ถามว่า ครูอยากให้หนูสอบไหมครูก็อยากให้สอบแต่ถ้าหนูไม่สอบได้ไหมได้นะครับเนาะคุณครูก็ไปอธิบายนักเรียนอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่บังคับปุ๊บทำให้เขาสบายใจแล้วก็ไม่เกิดดราม่าตามมานะครับ คราวนี้ถ้านักเรียนรู้แล้วว่าจะสอบหรือไม่สอบทำอย่างไรนะครับคุณครูพันคุณครูปุ้มคุณครูชลดาเชิญนำเสนอ การไฟล์ของ แบบสอบถามนะครับเราก็จะทำแบบสอบถามเหมือนเดิมซึ่งตอนนี้คุณครูราชัยได้อนุเคราะห์ทำแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีอยู่สองหน้าเท่านั้นเองนะครับสอบถามง่ายๆนะครับสอบถามเหมือนฉีดวัคซีนนะครับ แบบสอบถามความสมัครใจในการสอบโอเน็ตของนักเรียนม สาม ก็จะเป็นลิงก์ก็จะเป็นม สามทับหนึ่ง สามทับสอง จนถึงสามทับเก้า หกทับหนึ่ง ถึงหกทับเก้านะครับคุณครูราชัยได้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็ทำตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับคุณครูชลดาเลื่อนขึ้นเลยครับ นักเรียนก็เข้าไปใน Google Form เหมือนเดิมนะครับก็จะบอกชื่อนักเรียนให้กรอกเลขที่นะครับให้กรอกชื่อนะครับคุณครูปุ้มลองกรอกเลยครับกรอกดูลองเข้าไปนะครับ กรอกคร่าวๆนะครับก็เหมือนกับที่เราทำทั่วๆไปนะครับกรอกเลขประจำตัวกรอกเลขที่นะครับ พอกรอกเสร็จก็ข้ามไปหน้าสองนะครับ หน้าถัดไปนะครับหน้าถัดไปก็จะบอกนะครับว่าผู้ปกครองนักเรียน ชื่ออะไรนะครับก็เลือกชื่อผู้ปกครองนะครับนักเรียนก็กรอกอันนี้นักเรียนจะต้องพิมพ์นะครับเป็นชื่อผู้ปกครองนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องเป็นอย่างไรนะครับก็ไปบอกว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นตาเป็นยายนะครับอื่นๆถ้าไม่มีก็กรอกอื่นๆนะครับหลังจากนั้นคำถามสุดท้ายนะครับก็ให้นักเรียนเลือกครับว่าจะสอบหรือไม่สอบนะครับหลังจาก คลิกตรงนี้เสร็จแล้วก็ส่งเลย นะครับ ให้นักเรียนส่ง เรามีเวลาให้นักเรียนทำคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แล้ววันจันทร์ทีมงานจะประมวลผลนะครับ สามวันทันไหมครับ ทันนะครับ จันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับ พฤหัสสิครับ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เป็นพฤหัสกับศุกร์สองวันนะครับ ที่เป็นวันราชการ ยังมีเวลาเสาร์อาทิตย์อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็วันจันทร์ทีมงานจะได้ประมวลผลนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ พอประมวลผลเสร็จ เราจะได้กรอกข้อมูลส่งสำนักงานเขต สรุปว่ามีนักเรียนสอบกี่คน มีนักเรียนไม่สอบกี่คนนะครับ เหมือนกับการฉีดวัคซีนนะครับ ตอนนี้ทางทางคุณครูราชัยก็ได้สรุปออกมาแล้วนะครับ โรงเรียนเราฉีดวัคซีนประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ละระดับก็ไม่ไม่เท่ากันนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก เก้าสิบห้า แต่ละระดับชั้นนะครับ ก็ถือว่าฉีดเยอะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ การสอบโอเน็ตก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนว่าจะสอบเท่าไหร่นะครับ เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ที่ที่เชิญคุณครูประชุมวันนี้ก็คืออยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับผม เอาละครับ คุณครูสกุลยาจะเพิ่มเติมอะไรไหมครับ เชิญครับ
คุณสกุลยา
คุณครูสกุลยาเชิญครับ
ยังไม่ได้กลับครับยังยังเดินทางอยู่ครับ ยังไม่ได้กลับมีกลับขออภัย ครับครูสกุลยากำลังเดินทางอยู่ครับยังไม่เรียบร้อย
คุณครูน้ำอ้อยครับ คุณครูน้ำอ้อยเพิ่มเติมอะไรไหมครับ เพราะคุณครูน้ำอ้อยจะต้องดูแลการกรอกข้อมูลอยู่ เชิญครับ
ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินครับ ได้ยิน
ค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ถ้าเป็นระดับชั้นม สาม ปีที่แล้วเราก็เคยดำเนินการในลักษณะนี้มาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือ อยากจะเพิ่มเติมตรงที่ว่านะคะอยากให้ครูที่ปรึกษาเนี่ยนะคะมีชื่อร่วมอยู่ในตัว Google Form นะคะเพราะว่าคุณครูที่ปรึกษาจะได้เข้าไปดูได้เลยนะคะว่ามีนักเรียนคนใดยังไม่ได้กรอกข้อมูลแล้วก็สามารถติดตามได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องอ่ะไม่ต้องรอทีมประมวลผลนะคะเพราะว่าจะได้ติดตามได้รวดเร็วมากขึ้นถ้าเกิดว่าในส่วนของข้อมูลเนี่ย เรียบร้อยนะคะเร็วกว่าที่เราคาดการไว้สามวันนะคะทีมที่นำข้อมูลไปประมวลผลเนี่ยก็จะได้นะคะนำข้อมูลเข้าสู่สทศเพราะว่าตัวข้อมูลเนี่ย ไม่ได้ส่งสำนักงานเขตนะคะจะเป็นการเข้า เข้าสมัครไปยังเว็บไซต์ของสทศซึ่งข้อมูลที่ใช้เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างหลายส่วนเหมือนกันนะคะแล้วก็งานทะเบียนก็มีความกังวลใจนิดนึงตรงที่พอเราดึงข้อมูลออกมา ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าข้อมูลสมบูรณ์หรือเปล่าเนื่องจากว่าภาคเรียนนี้นะคะจะจบภาคเรียนแล้วแต่เราไม่ได้เจอเด็กเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลของเด็กม สาม ม หก ปีนี้ยังไม่ได้รับการ edit เลยนะคะยังไม่เคยได้รับการแก้ไขปกติถ้าเราเจอเด็กเนี่ยเราจะมีการพิมพ์ข้อมูลไปให้เด็กเนี่ย ตรวจสอบข้อมูลเพื่อ เพื่อความถูกต้องของการออกเอกสารที่ใช้สำหรับศึกษาต่อแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการสมัครสอบสมัครเรียนอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากกับครูที่ปรึกษาว่า หาก สามารถดำเนินการแล้วเสร็จนะคะได้ได้รวดเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่าทีมที่นำข้อมูลไปทำต่อเนี่ยก็จะได้มีเวลามากขึ้นตรงส่วนนี้ค่ะ แจ้งให้ทราบว่า
ขอบคุณ
ไม่ใช่เป็นประเด็นยกเลิกสอบนะคะ นะคะ ข้อสอบโอเน็ตไม่ได้มีการยกเลิกสอบแต่ยกเลิกการนำผลไปใช้ในทุกประเด็นนะคะซึ่งจริงๆแล้วของโรงเรียนหนองไผ่เนี่ยเราไม่ได้ใส่ผลโอเน็ตตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะเนื่องจากว่าระดับชั้นม หก เนี่ยเขาให้ สั่งสั่งให้อนุมัติจบวันที่เก้าเมษายนซึ่งมันเป็นระยะเวลาก่อนที่ผลโอเน็ตจะออกแล้วก็ทางสำนักงานเขตเนี่ยฟันธงมาให้เลยว่าไม่ต้องกรอกลงในปพนะคะแล้วก็ไม่ต้องคิดสัดส่วนคะแนนเพราะฉะนั้นปีนี้ก็คือ วัตถุประสงค์เดียวของการสอบโอเน็ตก็คือเพื่อนำผลนะคะมาวัดผลคุณภาพการศึกษาของตนเองนะคะแต่ข้อดีของมันก็คือว่าเป็นการวัดผลที่มีข้อสอบที่เป็นมาตรฐานและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะว่าจริงๆแล้วเวลานักเรียนจะเข้าทดสอบคุณภาพการศึกษาของตัวเองเนี่ยก็จะมีองค์กรเอกชนหลายหน่วยที่เปิดให้เด็กสอบเพื่อวัดคุณภาพนะคะในหลายรูปแบบแต่ถ้าเป็นสทศเนี่ยก็คือจะเป็นเป็นองค์กรมหาชนที่ทำให้นักเรียนของเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็สอบที่โรงเรียนของเราด้วยนะคะก็ตรงนี้ก็อยากจะฝากให้ครูที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน เข้ารับการทดสอบนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณคุณน้ำอ้อยครับ ผมอาจจะพูดไม่ทันระวัง ไม่ใช่ยกเลิกสอบใช่จริงๆครับ ไม่บังคับให้สอบพูดคำนี้นะครับ การสอบยังมีอยู่นะครับ แต่ไม่บังคับให้สอบนะครับ เพียงแต่ยกเลิกการเอาคะแนนไปใช้องค์ประกอบในการสอบเข้านะครับผม คุณครูท่านอื่นมีคำถามไหมครับ
เรียน เรียนครูนิมิตนะคะ
ครับผม
ไอ้ตัวที่ ที่ให้เด็กทุกคนกรอกนะคะ ตั้งแต่ ม. ม. สาม ถึง ม. หก อะค่ะ อยากให้คุณครูที่ ที่กรอกเสร็จแล้วอะค่ะ ให้รายงาน รายงานในศูนย์ไผ่ทอง ให้ครูสุกัญญารับทราบ นะคะ อันนี้เสนอค่ะ เหมือนที่เราทำของตัวของครูราชัยที่ฉีดวัคซีนน่ะค่ะ
ครูครูสกุลยาเนาะโอเคครับผม่
ใชๆ ๆครูสกุลยา
ครูสกุลยาผมก็งงไอ้ครูสุกัญญารับทราบโอเคครับผม
ครูสกุลยา
คือหลังจากที่ครับผมหลังจากที่แต่ละห้องถ้ากรอกครบแล้วคุณครูก็ถามนักเรียนไปใครยังไม่กรอกคุณครูก็เช็คเนาะให้ให้ให้นักเรียนแคปหน้าจอและรายการกลับมาว่ากรอกถ้าครบเสร็จแล้วคุณครูก็มารายงานที่ศูนย์ใบทองเหมือนที่เราทำกันในการถามฉีดวัคซีนนะครับคุณครูสกุลยาจะได้ทราบว่าห้องไหนครบแล้วห้องไหนไม่ครบนะครับก็
ใช่ค่ะ ใช่ อา
ที่ผ่านมาในการฉีดวัคซีนก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีนะครับผมนี่ก็คือ
ทำได้ดีและรวดเร็วค่ะ
ครับผมก็ก
ก็คืออยาก อยากให้ใช้วิธีการเนี้ยค่ะ
็ ครับผมขอบคุณคุณครูเจริญที่ให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับท่านอื่นครับ
โอ้ ขอถาม ถามถามคุณน้ำอ้อยค่ะ
ท่านอื่น
คุณน้ำอ้อย คุณ คุณน้ำอ้อยคะ
ค่ะ
คุณน้ำอ้อยคะ
สอบถามได้เลย
มันมีเด็กคน
ค่ะสอบถามได้
มันมีเด็กคนหนึ่งนะคะ หกทับสี่ เนี่ย เขาบอกว่าใบสูจิบัตรเขาน่ะไม่มีชื่อบิดา มันเป็นไปได้ไหม เพราะว่าตอนเนี้ยเขาเอาไปยื่น
เป็นไปได้ค่ะ
เขาเอาไปยื่น เพราะว่าเด็กไม่ได้จบที่นี่ค่ะ เขาเอาไปยื่นที่รอดอน่ะ
ค่ะ
เขา เขาตอนนี้เขามีปัญหาแล้วเด็กอะ แล้วตอนที่เขาสอบเข้าอะ เขาไม่ได้จบ จบที่นี่ค่ะ เด็กเขาจบที่คลองทูน นายวีรพัฒน์น่ะ บังเอิญว่ามันคุยเรื่องอะไรกันไม่รู้กับพี่เนี่ย พี่คุยกับเขาแล้วบังเอิญบอกว่า ครูคะ ในสูจิบัตรน่ะ มันไม่มีชื่อบิดาผม เอ้า แล้วเธอแจ้งเกิดกันได้ยังไงสูจิบัตรอะ แล้วก็สงสัยว่าเข้าโรงเรียนนี้มาได้ยังไง ในเมื่อไม่มี ไม่มีชื่อบิดา พี่อยากให้อ้อยอะไปดูตรงนี้ให้เด็กได้ไหม
ค่ะตอบคุณครูเจริญนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ปรากฏชื่อบิดามารดาเราจะขีดแดกนะคะในในใบปคค่ะจะขีดแดก
อืม อาๆมันได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้เมื่อปีสองปีของการรับนักเรียนที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อมูลในลักษณะแบบนี้มากขึ้นเยอะเลยค่ะเป็นลักษณะว่าบางคนก็มีชื่ออย่างเดียวไม่มีนามสกุลซึ่งเหมือนเป็นชื่อสมมุติที่เขาใช้ในการแจ้งเกิดค่ะแล้วก็บางเคสก็จะเป็นไม่ปรากฏชื่อบิดาไปเลยนะคะพอไม่ปรากฏชื่อบิดาก็ตามหลักเกณฑ์ของว่าด้วยการทำเอกสารเนี่ยจะให้ขีดแดดค่ะจะให้ขีดแดดแล้วก็ตรงปพสามด้านหลังจะลงปากกาแดงว่าไม่ปรากฏหลักฐานเรียกอะไรนะคะ
อา ค่ะ ไม่ปรากฏหลักฐาน
ค่ะไม่ปรากฏหลักฐานในทะเบียนราษฎรค่ะ
แสดงว่าแสดงว่าเด็ก แสดงว่าเด็กเขาจบได้ใช่ไหมคะ
จบได้ปกติค่ะจบได้ค่ะ
แต่ แต่เขามีปัญหาตรงเขาเรียนรอดอแล้วก็คือทางค่ายอ่ะ เขาให้เอาตรงนี้ไปยื่น พี่ยังไม่ได้ถามนะว่าเขาดำเนินการยังไง
อ๋อ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตรงเนี้ยมันมีปัญหาตรงนี้ แต่โรงเรียนเราไม่มีปัญหาแล้วไง แต่ทางค่ายเขาเรียนรอดอมีปัญหา
ค่ะก็ก็ก็อาจจะต้องให้ให้ทางค่ายประสานมากับคุยกับนายทะเบียนอีกทีนึงค่ะเพื่อที่จะแจ้งว่ามันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้แล้วก็ตามหลักของการออกระเบียบนะคะไอออกตัวระเบียนประวัติต่างๆของเด็กก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ
อืม อืม โอเค อืม เดี๋ยวพี่จะได้แจ้งเขาแบบนี้เนาะ เขาจะได้ไปแจ้งคนที่เขาดูแล
ค่ะให้ ค่ะให้เบอร์ให้เบอร์คุณน้ำอ้อยไปก็ได้ค่ะเขาจะได้คุยกับคุณน้ำอ้อยในส่วนตรงนี้
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะติดต่อเด็กห้องพี่เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตครูเจริญครับนี่นี่คือสาเหตุที่เราพบกันตอนนักเรียนมอบตัวที่เมื่อก่อนนะเราบอกว่าถ้าเอกสารไม่ครบเราจะไม่รับนะครับเราจะไม่รับคือกรณีที่นักเรียนไม่มีชื่อพ่อเนี่ยมีบ่อยนะครับมีบ่อยก็คือเหมือนกับว่า เป็นปัญหาของคุณแม่เขาที่เขาเขาเขา พูดตรงๆก็คือท้องแล้วไม่มีพ่ออย่างเงี้ยนะครับมีมีซึ่งซึ่งไม่ใช่รายแรกมีบ่อย ผมก็เคยสอบถามเขาพอผู้ปกครองตอบมาอย่างนี้ในใบเกิดตอนตอนเขาไปแจ้งที่อำเภอทางอำเภอเขาก็รับรู้ว่าเด็กคนนี้ไม่มีชื่อบิดาเขาก็ขีดมาคราวนี้
เขาก็ออกให้
ใช่ใช่เขาออกให้เราก็ต้องเราก็ต้องรับรับหลักฐานตามที่มีอยู่ในมือนะครับซึ่งเด็กอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อเป็นแบบนี้
เรารับเข้าเรียนแต่ว่าตอนที่เขาจะออกไปเนี่ยเขาจะมีปัญหาแบบนี้คือเขาก็ต้องไปแก้ปัญหาเขาเองเขาก็ต้องไปตอบปัญหาอย่างนี้ทุกๆครั้งก็จะต้องมีคนถามเขาทุกครั้งเมื่อไหร่ที่ให้กรอกชื่อบิดามารดาซึ่งตามระบบของทหารน่ะ
ค่ะ ใช่ เขาก็ต้องมีผู้ให้กำเนิด
พ่อสำคัญมากใช่ชื่อพ่อสำคัญมากแต่ต้องมีนะครับก็แนะนำเขาอีกแบบหนึ่งครับคุณเจริญครับถ้ามีปัญหาก็ให้เขาปรึกษาคุณครูวิรัตให้คุณครูวิรัตประสานกับทางทางทางนสทเขาทางนู้นเขาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือพอเราอธิบายให้เขาฟังเหตุผลเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วเกิดอะไรตอนแรกเขาอาจจะมองว่าเอกสารเด็กไม่เรียบร้อยเอกสารโรงเรียนไม่เรียบร้อยแต่ถ้าเขาเข้าใจปุ๊บเขาก็จะรู้เลยว่ามันเกิดเพราะแบบนี้ไม่ใช่รายแรกครับมีบ่อยครับมีมีหลายราย
ใช่ค่ะ ค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าครูวิรัตก็ทราบหรือยังค่ะตอนเนี้ย เพราะว่าพูดคุยกับเด็ก
อาจจะไม่ทราบอาจจะไม่ทราบครับผม
แล้วก็คือทาง
ก็
ทางค่ายน่ะค่ะ เขาให้ยื่นใบอะไรก็ไม่รู้ อาจจะมีกรอกบิดามารดาน่ะค่ะแล้วก็คือเด็กคนนี้ก็มีปัญหาอยู่
ครับนั่นแหละใช่ เขาจะต้องยื่นเขาจะต้องยื่นทะเบียนบ้านของบิดามารดาเพราะว่า
ใช่ เพราะว่าเขาเรียน
เวลาเขาไป
เขาเรียนปีสาม
เวลาเขาไปเกณฑ์ทหาร
แล้วค่ะมันจะจบ
เวลาเขาไปเกณฑ์ทหารเขาจะต้องไปไปสำเนาของบิดา
ใช่ๆ อา นั่นแหละๆ
พ่ออยู่ที่ไหนต้องไปเกณฑ์ที่ทหารที่จังหวัดนั้นนี่ไงครับคือสาเหตุที่เขาต้องการนะครับงั้นก็
อืม
ให้เขาประสานคุณครูวิรัตหรือว่า
อืม
คุณครูเจริญประสานกับครูวิรัตเพื่อเพื่อดูแลเด็กอีกครั้งหนึ่งก็จะดีนะครับผมให้คุณครูวิรัตประสานให้
ได้ค่ะๆ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หนู
ครับผม
หนูจะคุยกับครูวิรัตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ท่านอื่นครับมีอีกไหมครับ ท่านอื่นมีคำถามไหมครับ
หนูน้องขออนุญาตเปลี่ยนชนิดบ้างเนาะเดี๋ยวพี่ๆท่าน
ท่านอื่นมีอีกไหมครับผม
โทษนะครับพอดีผมจะตอบพี่เจริญนะครับ
ครับผมเชิญครับ
คือเรื่องของการไม่มีพ่อที่อยู่ในในสูติบัตรนะครับ ในสูติบัตรนะครับก็เคยมีมีเรื่องนี้อยู่แล้วก็คือผมเคยไปค้ำค้ำประกันนักเรียนเรียนในสิบทหารบก
ค่ะ
พอปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บเขาก็ถามเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อพ่อแม่เขาก็เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยครับก็สามารถเข้าเป็นทหารได้ปกติครับ
อือๆ
ก็คือแม่ไปทำงานโรงงานแล้วไปได้กับผู้ชายคนนึงหลังจากนั้นก็กลับมาอยู่บ้านที่เพชรบูรณ์แล้วปรากฏว่าท้องก็กลับไปตามหาพ่อไม่เจอจำไม่ได้ด้วยว่าพ่อชื่ออะไรรู้แต่ชื่อเล่นก็ไม่ได้แจ้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่มีชื่อก็ไม่เป็นไรเขาก็ได้เป็นทหารจนถึงปัจจุบันนะครับ
เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวจะให้ ให้ ให้ตัวเด็กอะค่ะ ให้ตัวเด็กนะคะไปติดต่อครูวิรัต ครูวิรัตให้ติดต่อทางนู้นเขาแล้วก็อธิบายตามว่ามันมันโอเคตามที่ว่า
ครับ
ครูน้ำอ้อยอธิบายค่ะว่าเขาจะเห็นเห็นควรยังไงเพราะว่าที่ครูยุทธนาพูด
ครับ
<chuckles> มันอาจจะหลายปีแต่ปีปัจจุบันนะไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหม ก็แนะนำเขาไปเยี่ยมบ้านเขาอยู่บอกว่าหนูก็ต้องไปเอาญาติพี่น้องหนูน่ะ ไปทำตัวนี้ใหม่ มันก็ได้อยู่นะคะ ใช่ไหมคะก็คือถ้าทางค่ายเขาไม่ยอมอ่ะก็ต้องหาใครมาเป็นก็คือญาติญาติเนี่ยค่ะจะลุงเป็นน้าเป็นอะไรเนี่ยค่ะเอามาเป็นบิดาได้เพราะว่า สามารถทำได้อะค่ะ
ไม่ได้ครับครูเจริญ ไม่ได้หลักฐานไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ คือ คือก็ต้องใช้ชื่อ
มันก็ต้อง
ไม่มีก็ไม่มีตลอดไป ไม่เป็นไรครับ ถ้าอธิบายเขาจะเหมือนกับคุณครูยุทธนาอธิบายนะคือถ้าเขาเข้าใจแล้วมันก็จบแค่นั้นแหละ
เออ โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวจะติดต่อมาให้
เพียงแต่ว่ามันผิดปกติเขาเลยถาม
อืม
เขาเลย เขาเลยให้แก้ไข เขากลัวว่ามันผิด เพราะว่าเอกสารทางทหารนี่ต้องถูกเป๊ะเลย ตัวหนังสือผิดนิดนึงก็ไม่ได้การันอะไรเขาก็ไม่ยอมครับ
แต่เด็ก แต่เด็กเขาก็อธิบายไม่ได้ค่ะ
นะครับต้องอย่างนี้ ครับผมเขาอธิบาย
เขาบอกว่าให้ไปหาหลักฐานมาแล้วบังเอิญว่าหนูคุยกับเขา
นั่นแหละเขาด้วยความที่เขาไม่เจอกันตรงๆไง เขาก็คงต้องอย่างนี้แหละครับครับ
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวหนูจะแจ้งให้เขาทราบแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณยุทธนาด้วยค่ะ
ครับผมขอบขอบคุณครูยุทธนาด้วยครับ ครับผม เชิญคุณครูจันประภาครับ เห็นยก ยกมือหรือว่าสะกิดไมโครโฟนเชิญครับ
จะตอบแบบเมื่อกี้นี่แหละค่ะครูเจริญเดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนี้เยอะค่ะเดี๋ยวนี้เขารู้กันหมดแล้วค่ะว่าไม่มีพ่อก็ได้
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครูจันประภา ท่านอื่นมีอีกมีอีกไหมครับ
คุณเพราะว่า เพราะว่าเด็กทุกปีเนี่ยเขาจะจะไม่ไม่มีปัญหาแบบนี้ไงก็เลยสงสัย
นานๆเจอทีครับ นานๆเจอที ท่านอื่นมีอีกไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะปิดประชุมนะครับ มีคำถามอีกไหมครับ ไม่อยากรบกวนเวลาท่านมากนะครับผม ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมประชุมเพื่อฟังคำชี้แจง แล้วก็แนะนำนักเรียนต่อนะครับ แล้วก็ถ้าพบปัญหาอะไรก็โทรมาคุยกันนะครับ มาแก้ปัญหาร่วมกัน แล้วก็อย่าลืมติดตามนักเรียนถ้าครบแล้วก็รายงานไปที่ศูนย์ไผ่ทองว่า นักเรียนเราทำแบบ ทำแบบตอบ ตอบแบบสอบถาม Google Form ครบเรียบร้อยนะครับ จะได้ทราบ ขออนุญาตปิดประชุมครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อืม